แง่ลงทุกวันนี้นะ
อันนี้คืออาการหมาอ้อน
ได้กุศลดี
หมาตัวเมียทั้งสองที่อ้อนมากเลยค่ะ
มีเยอะนะ
นี่คืออารมณ์อยากให้ไปเล่นด้วยนะคะ
ที่ช่วยแจกผ้าให้ผู้จน ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย
ชบาไปเลยคะ
รุ่งเรืองพระคุ้มครอง
นี่ฮะบรรยากาศในช่วงเวลานี้มันจะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่
นะคะ
ครับ
แต่ก็อย่างที่เห็นว่าใครที่พอจะช่วยเหลืออะไรได้เนี่ยเขาก็ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยสังคมไทยไม่แล้งน้ำใจกันอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้เรื่องสำคัญเรื่องของวัคซีนซิโนแวค คุณผู้ชม
ตัวผู้ <laughs> ตัว พะแนงหันหลังให้นะคะไม่สนใจ ส่วนไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือหลับก้อยไปแล้ว แต่เฉพาะตัวเมียนะคะที่จ้องอยู่นะ <laughs> อารมณ์คือ มาเล่นกับหนูทีมาเล่นกับหนูที แอบส่องไอ้ตัวขาวมอง มองปิ๊บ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  ปิ๊บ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 
นอนได้ทุกสถาน
ส่วนคุณทองเอกนี่คือนอนกลนอยู่นะได้ยินเสียงกลไหม
พ่อไม่ชอบเลยชบาทำไมต้องมาเรียกร้องอะไรแบบนี้
เรียกร้องอยากให้เล่นด้วยโอเคโอเคโอเคแม่ไปละไปละ